สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของสัปดาห์ใหม่นะคะ เริ่มต้นกันวันจันทร์ที่ 9 สิงหาคม 2564 ค่ะ เช้าวันนี้นะคะ พบกับคุณธิติกรและดิฉันทิพย์ระดาค่ะ
SET Index วันนี้เปิดตลาดมาบวกมาได้กว่า 5-6 จุดนะครับหลังจากที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยเริ่มทรงตัวที่ระดับ 19,000 รายนะครับวันนี้ตัวเลขใหม่ก็ออกมาแล้วนะครับทำให้ตอนนี้ตลาดคาดหวังอยากจะให้สถานการณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปในแนวทางที่แบบว่าไม่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะทำให้ตลาดมีความคาดหวังเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนในตลาดหุ้นสหรัฐช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่ามีการปรับบวกทำนิวไฮอีกแล้วครับขานรับเรื่องของตัวเลขการจ้างงานสหรัฐที่ออกมาดีกว่าที่คาดการณ์กันไว้โดยตัวเลขการรับสวัสดิการการว่างงานนะครับที่ออกมาล่าสุดในช่วงสุดสัปดาห์ก่อนเนี่ยรายงานกันมานะครับพบว่าตัวเลขนั้นเพิ่มอยู่ที่ระดับ
ค่ะ
940,000 ตำแหน่งนะครับซึ่งสูงกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์กันไว้ที่ 840,000 ตำแหน่งนะครับเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับตลาดเองก็เริ่มมองข้ามนะครับปัจจัยระยะสั้นที่กดดันในเรื่องของการระบาดสายพันธุ์เดลต้าแล้วนะครับดัชนีของดาวโจนส์ที่ปรับบวกมาสุดสัปดาห์ก่อนก็อยู่ที่ 35,208.51 จุดเพิ่มขึ้นมา 144 จุดนั่นเองนะครับนอกจากนี้เองนิวยอร์กไทม์มีการรายงานนะครับว่าตอนนี้บรรดาธุรกิจขนาดใหญ่นะครับในสหรัฐเริ่มที่อยากจะมีการเจรจากับทางภาครัฐในการถอนนะครับเรื่องของมาตรการกีดกันทางการค้ากับทางการจีนต่างๆรวมถึงมาตรการทางด้านภาษีด้วยเพราะว่าตอนนี้หลายฝ่ายเห็นตรงกันครับว่าเป็นอุปสรรคต่อเรื่องของการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจจริงๆครับ
และแน่นอนนะคะว่าเดี๋ยวเราคงจะได้จับตานะคะว่าสถานการณ์ในระยะถัดไปนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนช่วงนี้ดูไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ละค่ะไปดูกันต่อนะคะต่อทิศทางของสินทรัพย์อื่นๆกันบ้างนะคะจะเห็นได้ว่าบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นนั้นแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นตลาดยุโรปก็แข็งแกร่งนะคะตามแนวโน้มของผลประกอบการส่งผลทำให้ตลาดหุ้นนั้นยังสามารถเดินหน้าทำนิวไฮได้ส่วนทิศทางของราคาทองคำดูเหมือนว่าจะเดินหน้าเหมือนกันนะคะแต่ว่าทำนิวโลนะคะโดยที่บรรยากาศการซื้อขายของราคาทองคำนั้นถูกกดดันจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่มีทิศทางของการขยับแข็งค่าท่ามกลางตัวเลขการจ้างงานที่เปิดเผยออกมาแข็งแกร่งมากๆส่งผลทำให้นะคะราคาทองคำตั้งแต่ค่ำคืนของวันศุกร์นะคะเปิดมาในตลาดเช้าโซนเอเชียวันนี้ก็ยังคงมีทิศทางของการปรับตัวลดลงนะคะโดยในช่วงของคืนวันศุกร์เนี่ยปรับลดลงไปเกือบๆ50 ดอลลาร์นะคะและเช้าวันนี้ในตลาดโซนเอเชียก็ยังคงมีแรงกดดันค่ะปรับลดลงกว่า 22 ดอลลาร์นะคะตอนนี้ราคาทองคำนั้นยืนอยู่ที่ 741 ดอลลาร์กับอีก 30 เซนต์และเช่นเดียวกันนะคะต่อทิศทางของราคาน้ำมันเช่นเดียวกันค่ะภาพของค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่านั้นส่งผลทำให้ราคาของน้ำมันปรับตัวลดลงมานะคะเวสเท็กซัสเช้าวันนี้ยืนอยู่ที่ 66 ดอลลาร์ 80 เซนต์ส่วนทางด้านของเบรนท์นั้นลงมาอยู่ที่ 69 ดอลลาร์ 28 เซนต์ค่ะบรรยากาศที่ถูกกดดันโดยค่าเงินดอลลาร์สหรัฐและก็ท่ามกลางวิกฤตโควิดเดลต้านะคะที่อังกฤษนั้นระบุบอกว่าถึงแม้ว่าจะได้รับวัคซีนครบโดสแล้วนะก็ยังมีโอกาสที่จะติดเชื้อเดลต้าแล้วก็แพร่ระบาดได้อีกค่ะ
ครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดต่างประเทศนะครับกลับมาดูเรื่องของค่าเงินกันบ้างครับช่วงนี้เองบาทไทยเนี่ยอ่อนค่าลงมานะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะกังวลว่าเอ๊ะเศรษฐกิจเราแย่หรือเปล่าแย่หนักขนาดไหนถึงทำให้เรื่องของค่าเงินเป็นแบบนี้นะครับแต่อีกแง่หนึ่งภาคของการส่งออกได้รับประโยชน์ในส่วนนี้เองนะครับนักวิชาการออกมาระบุว่ามีโอกาสที่ค่าเงินบาทของไทยจะไหลอ่อนค่าไปสู่ระดับ
ค่ะ
34 บาท 50 สตางค์ได้ในช่วงไตรมาสที่ 4 นะครับ ในวิชาการท่านนี้นะครับก็คืออาจารย์อนุสรณ์ธรรมใจนะครับท่านก็เป็นอดีตคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ม.รังสิตนะครับท่านบอกว่าจากดุลบัญชีเดินสะพัดของไทยนะครับที่ตอนนี้มีแนวโน้มอาจจะติดลบแล้วก็เรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยนะฮะก็มีโอกาสที่จะทำให้ค่าเงินของไทยนั้นอ่อนค่าลงไปนะครับคือแม้ว่าจะเป็นการสะท้อนเรื่องของเศรษฐกิจที่อ่อนแอลงนะครับดุลบัญชีเดินสะพัดติดลบไปแต่ว่าอีกแง่หนึ่งการส่งออกของเราก็มีโอกาสที่จะขยายตัวได้ดีขึ้นและสุดท้ายมันก็จะสามารถประคับประคองเรื่องของเศรษฐกิจโดยรวมได้บ้างเหมือนกันเพราะว่าสัดส่วนเศรษฐกิจของไทยต่อภาคการส่งออกนี่ค่อนข้างจะสูงนะครับหลัก 60-70% ทีเดียวนะฮะและขณะเดียวกันเองสิ่งที่น่าสังเกตหลังจากนี้ก็คือเรื่องของนโยบายการเงินเนี่ยแหละครับที่อยากจะให้ทางแบงก์ชาติหรือว่าทางกนง.นั้นมีการพิจารณาแนวทางในการลดดอกเบี้ยเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมครับสิ่งที่อยากจะเห็นในปีนี้นะครับอาจารย์อนุสรณ์บอกว่าควรจะปรับดอกเบี้ยนโยบายให้เหลือ 0% เลยนะฮะหรือว่าอย่างน้อยๆปรับลดลงให้เหลือ 0.1% ในการประชุมครั้งต่อไปเพื่อประคับประคองเศรษฐกิจที่น่าจะทรุดตัวอย่างหนักในช่วงไตรมาสที่3นะครับแล้วก็กว่าที่จะฟื้นตัวเนี่ยน่าจะไปจนถึงช่วงต้นปี 2565 นู่นเลยฮะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่ากังวลใจเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจในประเทศนะคะ อย่างเช้าวันนี้เองเงินบาทเปิดตลาดมาอยู่ที่ 33 บาท 43 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ ในบรรยากาศการลงทุนในทิศทางของตลาดหุ้นในโซนเอเชียกันบ้าง เมื่อวานนี้ปิดฉากลงแล้วนะคะสำหรับกีฬาโตเกียวโอลิมปิก ซึ่งก็สามารถที่จะสร้างแรงกำลังใจนะคะ ให้กับบรรดานักกีฬาและก็ผู้ที่ร่วมเชียร์กันทั่วโลกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็มีการตรวจสอบนะคะ ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างการแข่งขันด้วย โดยการจัดกีฬาในครั้งนี้นะคะ มีตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เกิดขึ้นในกีฬาโอลิมปิก 430 รายแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตัวเลขอื่น ๆ ที่ยังคงระบาดอยู่ในหลาย ๆ รัฐในหลาย ๆ เมืองของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ก็ยังคงมีการปรับตัวสูงขึ้น ก็สร้างความวิตกกังวล แต่ว่าเช้าวันนี้อาจจะไม่ได้สะท้อนเข้ามาในทิศทางของการลงทุนนะคะ เพราะว่าตลาดหุ้นของเขานั้นปิดเนื่องในวันภูเขานะคะ ส่วนทางด้านของการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนี้มีผลกระทบแหละค่ะ ต่อคะแนนความนิยมของนายซูงะซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะ มีการเดินหน้าในเรื่องของการจัดการแข่งขันทำให้ประชาชนไม่ค่อยพึงพอใจสักเท่าไหร่ ส่วนบรรยากาศการลงทุนในตลาดโซนเอเชียต้องยอมรับว่าณปัจจุบันนี้การแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้าส่งผลทำให้เกิดความวิตกกังวลมากยิ่งขึ้น อย่างออสเตรเลียเองมีการรายงานนะคะในรัฐนิวเซาท์เวลส์ว่าณปัจจุบันมีตัวเลขผู้ติดเชื้อปรับตัวสูงขึ้น ก็เลยยิ่งสร้างความวิตกกังวล ส่วนทางด้านของอู่ฮั่นค่ะ มีการเดินหน้านะคะ ตรวจเชิงรุก 5 วันเนี่ยตรวจครบเลยนะคะในอู่ฮั่นนะคะ
ครับ
แต่ไม่พบการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มนะคะ ซึ่งก็ถือว่าสถานการณ์ณปัจจุบันนี้อาจจะทำให้บรรยากาศการซื้อขายของตลาดหุ้นทั่วโลก ยังคงมีความวิตกกังวลในเรื่องนี้ปกคลุมอยู่ละค่ะ
ครับมีควันหลงเรื่องของโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นนะครับหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยแม้ว่าสถานการณ์ปกตินะแต่เจ้าภาพก็ใช่ว่าจะสามารถสร้างเม็ดเงินทางเศรษฐกิจได้มากมายนักนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือข้อกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างต่างๆที่สร้างขึ้นมาแนวทางการบำรุงรักษาต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้ผลกระทบทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นมาทั้งที่เป็นภาวะปกติด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ซิดนีย์นะครับหรือว่าที่กรีซแต่ว่าคราวนี้ที่ญี่ปุ่นภายใต้สถานการณ์โควิดอันนี้น่าจับตาช่วงระยะหลังจากนี้ด้วย
ค่ะ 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 คือหลาย ๆ ครั้งคิดว่าน่าจะสามารถสร้างเม็ดเงินมหาศาลนะคะแต่ว่าครั้งนี้เลื่อนไปไม่ได้จริง
ครับ
ๆ เพราะต้นทุนอันมหาศาลที่รออยู่มันก็รอกดดันนะคะดังนั้นก็เลยเป็นประเด็นที่เอาอาจจะต้องติดตามกันว่าในเจ้าภาพครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศจีนเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ครับ ที่ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสแล้วก็จะมีจีนด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ
ครับ ครับ
ช่วงหน้าเรากลับมาติดตามดูตลาดหุ้นไทยกันค่ะ เช้าวันนี้ rebound ได้ค่อนข้างจะดีค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ มาตรวจสอบบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยค่ะ ที่ยังอยู่ที่กรอบสักประมาณ 1,720 ถึง 1,730 จุดนะคะ แนวโน้มของการประคองตัวนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณกวีชูกิจเกษมรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายจัดการเงินทุนบุคคล บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่วีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับพี่วีครับท่ามกลางที่เรามีการปรับลด GDP กันมาหลากหลายสำนักนะครับแบงก์ชาติเองก็เริ่มเสียงแตกจากเรื่องนโยบายการเงินแล้วครับรวมถึงสถานการณ์โควิดในขณะนี้เองมองตลาดหุ้นไทยอนาคตข้างหน้าในระยะหลังจากนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อือฮึ ครับ คือความไม่แน่นอนมันยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าความไม่แน่นอนนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าปัจจัยลบเหล่านี้มันก็รับรู้ไปในตลาดแล้วอย่างที่เราคุยกันคราวที่แล้ว
ครับ
นะครับ ว่าตลาดเนี่ยมันจะ sensitive กับข่าวบวกน้อยลงข่าวบวกมากขึ้นนะครับกับ sensitive กับข่าวลบน้อยลงนะครับ ซึ่งตอนนี้ข่าวลบที่เข้ามาใหม่เลยล่าสุดเนี่ยทำให้หุ้นลงมาถึงแนวรับประมาณ 1,500 เนี่ย ก็คือความไม่มั่นใจของธนาคารกลางของไทยเราเนี่ยครับว่า เอ๊ะ มันคือประเทศอื่นเขาจะขึ้นดอกเบี้ยครับ แต่ประเทศไทยจะลดดอกเบี้ย
ค่ะ
อืม
เออ
ซึ่งมันเป็นภาพที่น่ากลัวเพราะจริงๆผมเชื่อว่าการลดดอกเบี้ยไม่ได้ช่วยเศรษฐกิจนะครับเพราะเศรษฐกิจไม่ได้อยู่ที่ดอกเบี้ย แต่
ค่ะ
อืม
การที่คุณไปส่งสัญญาณว่ามันมีบางคนที่มองว่าต้องลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย มันทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมันอ่อนค่า
อืม
ลงมาค่อนข้างแรง
ครับ
นะครับ แต่ผมก็มองว่าการอ่อนค่าของค่าเงินบาทเนี่ย ถึงมันออกมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าแบงก์ชาติก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ
อืม
เขามีหน้าตักใหญ่พอสมควรในการที่ จะเข้าไปแทรกแซงค่าเงินบาทนะครับตามนโยบายที่ ได้พยายามจะทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมันมีเสถียรภาพนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าการอ่อนค่าของค่าเงินบาทที่กระทบกับตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันจะเริ่มมีผลกระทบจำกัดละจากที่ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ลงมันทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยลงมาค่อนข้างรุนแรงจากเรื่องนี้แหละเป็นหลักผมเชื่อว่าโควิดบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็ได้แต่โควิดเนี่ยมันจะเป็นอีกประเด็นรองที่มันเข้ามาแล้วมันทำให้ค่าเงินบาทเราอ่อนไปอีกเพราะว่าทุกคนก็มองว่าเฮ้ย ลดดอกเบี้ยเศรษฐกิจแย่โมเมนตัมของเศรษฐกิจไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเอาเงินเข้ามาลงทุนนะครับ
อืม
ค่ะ
ในตลาดหุ้นไทยมันก็เลยไม่มีเงินเข้ามาในสินทรัพย์ ที่เป็นสกุลเงินบาท ด้วยนะครับก็เลยทำให้เงินบาทเนี่ยมีการอ่อนค่าลงมา แต่ผมเชื่อว่าคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวโควิดเนี่ยเดี๋ยวผมเชื่อว่ามันจะเหมือนประเทศอื่นๆนะครับ คือมันจะขึ้นไปพีคแต่ต้องใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะพีคถูกไหมครับพอพีคเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยๆส่งละ
ค่ะ อา
แล้วตอนนี้ถ้าเราเห็นตัวเลขประมาณสักไม่เกิน 20,000 ไปเรื่อยๆสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย มันเป็นไปได้ว่าเราผ่านจุดพีคมาละแล้วเราก็จะเริ่มค่อยๆลงซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีเราจะผ่อนปรนมาตรการอะไรได้มากขึ้นแล้วก็เศรษฐกิจก็อาจจะหยุดในเรื่องของการปรับประมาณการลง
อืม
มันก็เลยกลายเป็นภาพว่า ผมยังมองถ้าเราเอานี่คือประเทศไทยนะแต่ว่าถ้าเป็นมองในมุมของตลาดใหญ่เลยเนี่ยโลกเราเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงการฟื้นตัวเราเห็นได้ชัดเจนว่าอเมริกาประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีมากนั่นคือทำให้ค่าเงินของเขาแข็ง
ค่ะ
แล้ว ก็สิ่งที่เราเห็นก็คือการฟื้นตัวของภาคยุโรปการฟื้นตัว ของประเทศใน emerging market เนี่ยวันนี้ emerging market เราได้รับผลกระทบถูกไหมครับเพราะว่าเรามีการแพร่ระบาดรอบใหม่ของโควิดในขณะที่ยุโรปกับอเมริกาเนี่ยเขาดูเหมือนว่าจะคุมได้ในแง่ของอัตราการเสียชีวิตถึงแม้จะมีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมทางฝั่ง emerging market มันก็ดูไม่ดีโดยภาพรวมและไทยเราก็ไม่ดีไปกว่า emerging market อีกนะครับมันก็เลยยิ่งดูลบกันไปอีกแต่ว่าไอ้ภาพรวมของ
ค่ะ
emerging market เนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวพอเข้าสู่ปลายปีอ่ะมันจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าทุกคนก็ติดพร้อมๆกันแหละมันก็ระบาดไปทั่วแหละ
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆส่งแล้วตอนนี้ก็เริ่มส่งละอย่างอินเดียเนี่ยเห็นไหมครับพอมันขึ้นไปพีค 400,000 กว่าคนเห็นไหมครับพอมันถึงจุดพีคจุดหนึ่งปุ๊บมันก็เวลาลงก็ค่อยๆลงมาตอนนี้เหลือไม่กี่หมื่นอันนี้ถึงผมบอกว่ามันค่อนข้างชัดเจนว่าเดี๋ยวผู้ติดเชื้อของเราก็คงจะค่อยๆลดลงเพราะว่าเราติดเชื้อที่แพร่ระบาดเร็วเพิ่งติดเองนะครับเมื่อรอบนี้รอบล่าสุดผมไม่รู้ว่ารอบอะไรละนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ผู้ติดเชื้อเนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอสิ้นปีเนี่ยในฝั่ง emerging market เนี่ยการแพร่ระบาดของโควิดก็น่าจะนิ่งแล้วก็ทรงตัวมากขึ้น ประกอบกับถึงแม้ว่าฉีดวัคซีนได้ในปริมาณที่น้อยนะครับแต่นั้นก็ยังมีความคืบหน้ามากกว่าใน3เดือนที่แล้วและอีก3เดือนข้างหน้าความคืบหน้ามันก็คงมากกว่าวันนี้แหละนะครับยังไงก็มีแต่ความคืบหน้าแล้วล่ะเหมือน
อืม ครับ
ค่ะ
การฉีดวัคซีนมันไม่มีการถดถอยแล้วล่ะมันก็คงจะคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับขึ้นอยู่ว่าจะเข้ามามากหรือว่าจะเข้ามาน้อยเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ข้อดีของวัคซีน mRNA คือเขาบอกคุณภาพดีด้วยแต่ข้อดีอันหนึ่งคืออะไรไหมมีอายุ ครับมีอายุสั้น
อ
อืม
พอมีอายุสั้นเนี่ยการผลิตออกมาเยอะๆเนี่ย
า ต้องรีบใช้
อืม
เขาใช้ไม่ทันไงคือประเทศ
เออ
ค่ะ
พัฒนาแล้วต่อให้เขาฉีดโดสเขาก็ฉีดไม่ทันเขาก็เลยเหลือส่วนหนึ่งมาเข้าโคแวคบ้างมาบริจาคให้เราบ้างหรือเราสั่งแล้วเราได้ของซึ่งก็
อืม ค่ะ
อืม
หวังว่าเราจะได้ของเนี่ยมันก็จะดูโอเคขึ้นนะครับตรงเนี้ยผมเชื่อว่ามันก็จะทำให้ตลาดเนี่ย มีการ rebound ได้จากจุดที่เราเคยคุยกันที่แนวรับ1520ถึง 1,500 ถูกไหมครับบอกว่าเลวร้ายสุดไม่น่าหลุด
ค่ะ
1,500 ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นขนาดว่าลงมาตรงนี้ผมกลัวไหมระยะสั้นผมไม่กลัวนะเราจะไม่
อืม
ค่ะ
คุยถึงระยะกลางระยะยาวนะเอาระยะสั้นตรงนี้ก่อนระยะสั้นของผมนี่คือ3เดือนข้างหน้านะครับถึง6 เดือนข้างหน้า
เออ ครับ
ผมว่าตลาดเองเนี่ยมันยังมีโมเมนตัมของการฟื้นตัวได้อยู่ยังไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะครับถ้าดอกเบี้ยขึ้นมันก็เป็นการขึ้นเพราะเศรษฐกิจที่ดีขึ้นก็ไม่ได้มีอะไรที่ซีเรียสแล้วถ้านักท่องเที่ยวปีหน้ากลับมาโมเมนตัมของเศรษฐกิจไทยก็จะดีขึ้นในปีหน้าหวังว่านักท่องเที่ยวไทยจะกลับมาโอ้โหถ้าผมเห็นตัวเลขสัก2
ครับ
ล้าน 3 ล้านนี่ผมก็กระโดดดีใจแล้วนะครับตอนนี้เข้ามาภูเก็ตหมื่นกว่าราย
ค่ะ อา
ครับ
นะครับผมเห็นสักล้านหนึ่ง2 ล้านผมก็ดีใจแล้วครับปีหน้าพูดจริงๆนะมันเป็นภาพที่สะท้อนที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าเศรษฐกิจปีหน้า
ค่ะ
ประเทศไทยเราจะฟื้นตัวได้แต่ไม่ได้บอกว่าโตดีนะครับแต่ฟื้นตัวได้มันก็เป็นโมเมนตัมที่ดีนะครับในการที่เราจะ
ครับ
รับรู้ข่าวเชิงบวกแต่ว่าด้วยดัชนีที่ลงมา 1,500 ไงแต่ก่อนหน้านี้มันขึ้นไป 1,650 ถูกไหมครับ
ค่ะ
ครับ
1,650 เนี่ยก็คือในภาวะที่เรายอมรับ กับสภาวะที่เศรษฐกิจโตต่ำๆได้ถูกไหมครับก็คือยังขึ้นไปที่ 1,650 ได้เพราะฉะนั้นถ้าปลายปีเนี่ยสถานการณ์การมองว่าเศรษฐกิจไทยโตต่อไปได้เนี่ยการกลับไป 1,650 มันก็ควรจะเป็นไปได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
อืม
หรืออย่างน้อยก็ต้อง 1,600 มันก็ควรจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าปลายปีถึงต้นปีหน้าเนี่ย
อา ค่ะ
1,600 ถึง 1,650 เนี่ยมันน่าสนใจผมก็เชื่อว่ากลุ่มธนาคารนะกลุ่มที่เกี่ยวข้องการบริโภคในประเทศ
ค่ะ
กลุ่มค้าปลีกนะครับกลุ่มอย่างพวก CPN อย่าง CPO นะครับอย่างท่องเที่ยวนะครับอย่างธนาคาร ผมเชื่อว่าน่า จะเป็นหุ้นที่นำตลาดขึ้นมาได้ครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟังแบบนี้แล้วมีความหวังนะคะแล้วก็มองเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะรอรับแต่ประเด็นบวกเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้อาจจะอึดอัดกันสักหน่อยนะคะอาจจะเป็นช่วงจังหวะในการสะสมซื้อหุ้นรอบใหม่ด้วย
อืม ครับก็จะมีหุ้นพื้นฐานนะครับที่ตอนนี้ราคาเนี่ยปรับลดลงมารอเราแล้วนะฮะรอสถานการณ์วันอนาคตที่อาจจะดีขึ้นด้วยนะครับก็ติดตามข่าวสารนะครับช่วงนี้เองยังมีสถานการณ์ที่เราต้องติดตามกันรายวันกันอยู่สม่ำเสมอเลยครับเอาละครับมาดูหุ้นแนะนำของรายการเราบ้างนะครับวันนี้นะครับทางบล.กรุงศรีแนะนำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
EPG JWD ครับ
ธนชาติมองไปที่ MTC ACE นะคะแล้วก็ Gulf ค่ะ
ขณะที่ไอราแนะนำบ้านปูครับ
ส่วนทางด้านของ UOBK เฮียนะคะ มองไปที่ TTA GFPT แล้วก็ PIMO ค่ะ
ขณะที่แบงก์กิมเองนะครับแนะนำ EPG และ SCGP ครับ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาตรวจสอบค่ะทิศทางเศรษฐกิจไทยนะปัจจุบันนั้นย่ำแย่แค่ไหนนะคะ และมีแนวโน้มของการฟื้นตัวได้มากน้อยเพียงใด ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ครับช่วงนี้เองเรามาดูกันเรื่องของภาวะเศรษฐกิจกันบ้างนะครับสัปดาห์ก่อนเนี่ยหลายหลายสำนักก็มีการปรับลดประมาณการลงมาเหลือต่ำกว่า
ค่ะ
1% บ้างบางแห่งเนี่ยโดยเฉพาะภาคเอกชน
ค่ะ
มองกันถึงขั้นติดลบเลยนะฮะหลังจากที่สถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด 2019 นะครับสายพันธุ์เดลต้ายังคงรุนแรงกันอยู่นะครับดังนั้นเองภาพรวมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้เราจะตรวจสอบกับดร.ชาวเก่งชนนะครับประธานกรรมการบริหารศูนย์วิจัยกสิกรไทยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแทนคุณตั๊กครับ
ค่ะเราเดินหน้ากันมาจนถึงนะวันนี้เนี่ยนะคะเดือนสิงหาคมแล้วท่ามกลางตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะมีผลแน่นอนต่อเศรษฐกิจในไตรมาสที่3ค่ะท่านดร.คะเราประเมินสถานการณ์ในภาพเศรษฐกิจไทยณปัจจุบันนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ มีความเสี่ยงนะครับถ้าตัวเลขเนี่ย ยังไม่พีคหรือพีคไปแล้วแต่ลงช้านะครับถ้าปลายเดือนเนี่ยลงมาไม่มากหรือไม่ลงเลยอันนี้โอกาสที่จะต้องปรับประมาณการ ลงก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าหมายความว่าทางการอาจจะต้องนำมาตรการที่เข้มข้นขึ้น หรือขยายระยะเวลาการล็อกดาวน์ออกไปนะครับดังนั้นผลกระทบทางเศรษฐกิจก็จะมีมากกว่าที่ประเมินไว้ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยเราใช้ตัวเลข 1% อยู่ตอนนี้ครับแล้วเราก็ยังติดตามสถานการณ์ในเดือนนี้อย่างที่เรียนครับถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องปรับประมาณการลงครับ
ครับความเสี่ยงที่อาจจะต้องติดลบเนี่ยมีบ้างไหมครับดร.ฮะณตอนนี้ฮะ
มีครับก็อยู่ที่ตัวเลขเลยครับแล้วก็อยู่ที่ไอ้สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากมาตรการของทางการอันนี้รวมไปถึงการเยียวยาว่าเขาเยียวยาเข้ามาเพิ่ม มากน้อยเพียงใดนะครับถ้าเหตุการณ์การในกรณีเลวร้ายถ้าเหตุการณ์การแพร่ระบาดมากกว่าที่เราคาดไปอย่างที่พูดกัน 3-4 หมื่นนะครับแล้วก็มาตรการเยียวยาออกมาในกรอบที่จำกัดเนี่ย ตัวเลขก็มีกรอบล่างที่อาจจะลงไปติดลบได้ครับ
ค่ะในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะเรายังมีภาพของความหวังอะไรบ้างไหมคะที่พอจะช่วยกลับเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งช่วยประคับประคองให้ภาวะเศรษฐกิจไทยสามารถเดินหน้าต่อไปได้นะคะ
จะมีตัวเลขส่งออกนะครับตัวเลขครึ่งปีเนี่ยก็ไป 15.5% ซึ่งดีกว่าที่เราคาดกันไว้เมื่อช่วงต้นปีนะครับฉะนั้นแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเองอย่างที่เราเห็นตัวเลขการจ้างงานอะไรต่างๆออกมาดีนะครับแม้ว่าเขาจะเผชิญเรื่องเดลต้าเหมือนกันนะครับแต่ว่ากำลังซื้อที่กลับมาทั้งในสหรัฐและในจีนเนี่ยถ้าไม่สะดุดลงก่อนด้วยเดลต้านะครับส่งออกจะเป็นตัวนำมากๆสำคัญสำหรับเศรษฐกิจในปีนี้แต่ว่าประเด็นของส่งออกคือว่าไอ้การขยายตัวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันส่งผล เฉพาะในกลุ่มธุรกิจส่งออกเป็นหลักนะครับมันไม่ได้กระจายตัวไปสู่ ธุรกิจรากหญ้าหรือในวงกว้างอย่างที่เราอยากให้เป็นครับ
ครับส่งออกได้แล้วดูการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับช่วงปลายปีนี้เองเนี่ยคิดว่าน่าจะมีโอกาสกลับมาฟื้นตัวไหมครับเพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจต่างประเทศก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันการส่งออกมาแล้วถ้าเกิดคาดหวังในเชิงของการท่องเที่ยวของเราบ้างนะครับ
จริงๆมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าดูการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันคงยังอยู่ที่การควบคุมสถานการณ์นะครับผมคิดว่าอย่างธนาคารแห่งประเทศไทยก็ปรับประมาณการตัวเลขท่องเที่ยวปีนี้ลงมาแล้วนะครับผมคิดว่าจริงๆแล้วตัวเลขเราที่จะพอคาดหวังได้เนี่ยอาจจะไม่เกิน
ครับ
200,000 คนในปีนี้ครับ
โอ้ ครับ
ค่ะเราไปดูทิศทางของค่าเงินบาทกันบ้างค่ะจากการประเมินในภาพแบบนี้นะคะเศรษฐกิจก็แย่โควิดก็มาค่อนข้างจะรุนแรงนะคะนักท่องเที่ยวยังไม่กลับมามีแค่ส่งออกเองตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีการส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเรามองแนวโน้มของค่าเงินบาทต่อจากนี้ยังไงบ้างคะ
ในระยะอันใกล้อาจจะยังมีแรงกดดันอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างถ้าถัดไปเนี้ยถ้าตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐดีอย่างที่เราเห็นกันนะครับแล้วก็ตัวเลขออกมาอย่าง
ค่ะ
8-9 แสนหรือใกล้ๆล้านเนี่ยผมว่าดอลลาร์ยังมีแรงหนุนนะครับฉะนั้นบาทเองยังมีกรอบที่จะอ่อนลงได้แต่เนื่องจากทุนสำรองต่างประเทศของเราอยู่ในฐานะที่แข็งแกร่งนะครับเราคิดว่าถึงอ่อนลงก็อาจจะไม่ได้อ่อนตัวลงไปมากครับ
ค่ะ
ครับ
ได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับยินดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ะ ยังมีอีกหลายปัจจัยนะคะที่กดดันต่อทิศทางเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะคะดูเหมือนว่าหลายๆตัวเลขของหลายๆสำนักเนี่ยก็ประเมินไปในทิศทางเดียวกันแหละว่าแนวโน้มไม่ค่อยดีนะคะปีนี้ลุ้นว่าจะทรงตัวจะติดลบนะคะหรือบวกได้เล็กน้อย
ครับ ใช่เป็นความหวังเลยนะครับตอนนี้เองต้องคุมสถานการณ์โควิด -19 ให้ได้เร็วที่สุดนะครับโดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าแล้วก็ระดมฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดเพราะว่าการส่งออกอย่างเดียวเนี่ยคงไม่สามารถประคับประคองเศรษฐกิจทางประเทศได้
ค่ะนะคะแล้วก็รอติดตามด้วยค่ะทิศทางของค่าเงินบาทนะคะมีผลกระทบต่อทิศทางของการลงทุนนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาประเมินสถานการณ์ในภาพรวมการลงทุนแบบนี้ก็ติดตามได้ในรายการของเราแล้วค่ะพรุ่งนี้ 10:05 น.กลับมาพบกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ